สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางการทหารแห่งอนาคต เรานำเสนอการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถถัง เครื่องบินรบยุทโธปกรณ์และยานพาหนะล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าใจทั้งด้านวิศวกรรม สมรรถนะและนวัตกรรมที่ถูกซ่อนอยู่ในแต่ละเครื่องจักรสงคราม วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในแพลตฟอร์มทางทหารล่าสุดของประเทศจีนที่เพิ่งถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกเป็นครั้งแรก รถถังเบารุ่นใหม่ล่าสุด ZTZ-201 ซึ่งถูกจับภาพได้ระหว่างการซ้อมใหญ่สำหรับพิธีสวนสนาม Victory Day ที่จะจัดขึ้นในกรุงปักกิ่งวันที่ 3 กันยายน ปี 2025 ZTZ-201 ถือเป็นวิวัฒนาการใหม่ของตระกูลรถถังเบาของจีน หลังจากความสำเร็จของรุ่น ZTQ-15 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Type 15 Light Tank จีนได้พัฒนารุ่นต่อยอดขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการในสนามรบยุคใหม่ ทั้งในด้านการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว การรบในภูมิประเทศที่ซับซ้อนและการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบต่างๆ รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดแต่แฝงด้วยพลังรบและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม หนึ่งในจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนของ ZTZ-201 คือการออกแบบป้อมปืนหรือป้อมที่มีความล้ำยุค ลักษณะทรงเหลี่ยมพร้อมการเสริมเกราะเชิงมุมที่ช่วยในการป้องกันกระสุนเจาะเกราะและหัวรบพลังงานจลน์ ป้อมปืนนี้คาดว่ามาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร หรืออาจจะได้รับการปรับปรุงเป็นรุ่นที่สามารถยิงกระสุนพลังงานสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังติดตั้งระบบควบคุมการยิงดิจิทัลรุ่นใหม่ที่ทำงานร่วมกับกล้องตรวจการความร้อน เซ็นเซอร์ตรวจจับระยะและระบบ AI ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีทั้งเป้าหมายที่เคลื่อนที่และอยู่ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ตัวรถถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำหนักที่เบากว่ารถถังหลัก เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวในภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ป่าหรือพื้นที่สูงซึ่งรถถังหนักไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ZTZ-201 จึงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับยุทธวิธีที่ต้องการการเข้าถึงรวดเร็ว แต่ยังคงพลังการทำลายล้างเพียงพอที่จะต่อกรกับศัตรูในสนามรบที่ไม่เป็นมิตร เครื่องยนต์ของรถถังรุ่นนี้คาดว่าเป็นเครื่องดีเซลกำลังสูงแบบเทอร์โบชาร์จ ซึ่งอาจมีกำลังถึง 1,000 แรงม้าทำให้รถสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงบนถนน และยังคงรักษาความคล่องแคล่วในเส้นทางทุรกันดาร ระบบเกราะของ ZTZ201 ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญรถถังรุ่นนี้คาดว่าใช้เกราะคอมโพสิตหลายชั้น ผสมผสานกับวัสดุใหม่ที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา รวมถึงการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบเอราเพื่อรับมือกับกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูง นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงว่ารถถังรุ่นนี้จะติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกแบบ APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถ ทำให้การป้องกันมีความรอบด้านมากยิ่งขึ้น ภายในห้องควบคุมและห้องบังคับการของ ZTZ201 ถูกออกแบบใหม่ให้สอดคล้องกับการใช้งานของลูกเรือที่มีเพียง 3 นายได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับโดยที่ระบบบรรจุกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือลงและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ภายในห้องควบคุมยังช่วยให้ลูกเรือสามารถประสานงานได้อย่างรวดเร็วและลดภาระงานในสถานการณ์รบที่ซับซ้อน การเคลื่อนที่ของรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจในหลากหลายสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการรบในเขตเมืองพื้นที่ภูเขาหรือการเคลื่อนที่ข้ามแม่น้ำด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ดำน้ำ รถถังเบาเช่นนี้มีความสามารถในการเคลื่อนย้ายโดยเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ ทำให้กองทัพจีนสามารถกระจายกำลังได้รวดเร็วในภารกิจที่อยู่ไกลออกไป